สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะพาแฟนหมัดมวยครับมาดูเรทราคาต่อรองล่าสุดครับรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกจากสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดครับทางช่องเจ็ด เอช ดี หมายเลขสามสิบห้าครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานเกียรติเพชรเช่นเคยครับก่อนที่จะไปดูเรทราคาต่อรองล่าสุดครับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยกสองสี่นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับฝากถอนโอนไวเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากลางอากาศให้ท่านได้ออกตัวบังทุนครับขั้นต่ำเพียงแค่สิบบาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยกสองสี่เท่านั้นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ แอท พี เค สอง สี่ นะครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นเพชรบัญชาปอมงคลอินครับพบกับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ในพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์นะครับเพชรบัญชาปอมงคลอินครับตัวนี้ก็ประเภทอาวุธครบเครื่องเลยนะครับเป็นมวยเปิดเกมครับเป็นมวยขวานะแต่ต่อยรุนแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งครับประเภทเชิงไม่สนชนลูกเดียวอ่ะนะครับเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะครับในขณะที่เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมวยซ้ายนะครับประเภทตั้งรับจับทางเตะพับเตะขาจังหวะฝีมือจัดครับหลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ พี เค แสนชัยเลยนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็นอกกับในนะจังหวะฝีมือต้นๆครับตั้งรับจับทางกินเหลี่ยมกินทรงเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เจ้าเด่นสยามนะครับประเภทเปิดเกมชนทะเลาะครับกาแลกกาสวนเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เพชรบัญชานะครับล่าสุดนี่ถือว่าชกไว้ดีมากนะสำหรับเพชรบัญชานะครับวันนี้ก็จะชกในพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์เท่ากันนะครับเลทเปิดขึ้นมาครับอยู่ที่ใครต่อรองนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับเป็นมวยซ้ายครับจังหวะฝีมือดูจัดกว่านะเตะซ้ายต่อยซ้ายดูไวกว่านะครับชื่อชั้นกระดูกมวยนี่จะดูดีกว่านะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ พี เค แสนชัยด้วยนะครับมองว่ามาตรฐานการฟิตซ้อมการบำรุงเนี่ยน่าจะดูดีกว่าต้นๆนี่ออกนำไปก่อนแน่นอนนะครับถ้าแพ้ก็แพ้เขาท้ายๆแพ้ลูกเดินแพ้ลูกขยันท้ายๆนะครับแต่ว่าจังหวะฝีมือสมองมวยระบบป้องกันตัวจะดูดีกว่านะครับเลทใครต่อรองครับชอบไปที่เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับจะอาศัยหลักเหลี่ยมฝีมือสมองมวยครับเอาชนะเพชรบัญชาปอมงคลอินไปได้นะครับสำหรับเปิดหัวรายการนะครับออกชอบไปที่เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับ คู่ที่สองของรายการครับเป็นโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับพบกับสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมในพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับตัวนี้ก็เป็นมวยขวารูปร่างสูงยาวนะครับประเภทขวางเสียบขวางแทงครับสูงยาวเข่าดีนะครับหมัดศอกแรงครับแรงปลายแข็งแกร่งครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยพรัญชัยนะครับเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นเลยนะครับสำหรับเจ้าโดมทองนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมครับวันนี้ก็ถือว่าข้ามศึกมาจากศึกเพชรยินดีนะครับเป็นมวยเข่าครบเครื่องครับรูปร่างสูงยาวเช่นกันนะครับเดินเสียบเดินแทงครับเตะต่อยรุนแรงอาวุธครบเครื่องนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่นออนุวัฒน์ยิมนะครับวันนี้น่าจะเป็นการมาชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับเจ้าสั่งฟ้านะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายครับประเภทมวยเข่าสูงยาวด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์เท่ากันนะครับก็ถือว่าน่าดูมากนะสำหรับมวยคู่นี้ครับเลทเปิดขึ้นมาครับอยู่ที่เจ้าบ้านครับอย่างเจ้าโดมทองครับเป็นต่อในราคาสิบเก้านะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่โดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะชกในบ้านในถิ่นนะครับทีต่อทีเบียดไปเบียดมานะครับผมดูว่าหัวจิตหัวใจของเจ้าโดมทองเนี่ยเขาจะดูดีกว่านะครับดักเสียบดักแทงครับหมัดศอกนี่ถือว่าอันตรายมากนะครับชกกลางวันอยู่เสมอเสมอมากกว่านะครับเจ้าสั่งฟ้านี่ไม่ค่อยได้ชกกลางวันนะครับความคุ้นชินในเวทีในบรรยากาศผมดูว่าน่าจะเป็นรองชนะของโดมทองนะครับเลทสิบเก้าครับชอบไปที่โดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับจะเอาชนะผู้มาเยือนครับอย่างสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมไปได้นะครับสำหรับคู่ที่สองของรายการครับออกชอบไปที่โดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับ คู่ที่สามครับเป็นคู่รองของรายการครับเป็นเกาะเต่าเพชรสมนึกครับพบกับเวนอมลักกี้บันเทิงในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับเกาะเต่าเพชรสมนึกครับตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยอาวุธหนักแรงครับประเภทเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหน้าสลับฟันศอกครับเขาในเหนียวแน่นเลยนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยครับเป็นมวยบู๊เป็นมวยเปิดเกมนะครับสำหรับเจ้าเกาะเต่าเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยเพชรสมนึกนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเวนอมลักกี้บันเทิงครับหรือว่าเจ้าประตักมงคลซินบีมวยไทยครับตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือมวยซ้ายนะครับเป็นมวยจังหวะสองครับตั้งรับจับท้าเตะตั้งขวางคาครับจังหวะฝีมือจัดจ้านรวดเร็วนะครับหลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรเป็นมวยคนจัดก็ดีกรีรองแชมป์ปูนเสือคนล่าสุดนะสำหรับธนาของเวนอมครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็ซ้ายเจอซ้ายนะครับประเภทอาวุธหนักแรงโป้งป้างปิดบัญชีครับเชิงไม่สนโชว์ลูกเดียวเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เกาะเต่านะครับประเภทซ้ายทั้งแถบหลักเหลี่ยมฝีมือจุกจิกจกยากนี่ก็ต้องอยู่ที่เจ้าเวนอมนะครับเลทเปิดขึ้นมาครับอยู่ที่เสมอเวนอมนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่เวนอมลักกี้บันเทิงนะผมมองว่าถ้าไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกของเจ้าเกาะเต่านับนอกไปก่อนนะผมดูว่าทีต่อทีครับหลักเหลี่ยมฝีมือสมองมวยของเวนอมเขาจะดีกว่านะครับเตะพับเตะคาดักทีบดักแทงนะครับดูไวกว่า วันนี้มาเจอมวยที่มีรูปร่างช่วงชกใกล้เคียงกันผมดูว่าเวนอมต้านอยู่นะครับเจ้าเกาะเต่าวันนี้ต้องลงทุนต้องเปิดเกมตามสไตล์ครับถ้าต่อยไม่โดนไม่ร่วงไม่หล่นนะผมดูตามเหนื่อยแน่นอนนะครับเลสเสมอเวนอมครับชอบไปที่เวนอมลักกี้บันเทิงครับดูผิวกว่านะครับสมองมวยดูดีกว่านะครับจะเอาชนะเกาะเต่าเพชรชมนึกไปได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ออกชอบไปที่เวนอมลักกี้บันเทิงนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเป็นเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมครับพบกับสิงห์ดำยุทธสุราชในพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมครับตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยไฟเตอร์ครับประเภทเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาหมัดศอกแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งครับประเภทเฉิงไม่สวนชนลูกเดียวนะครับเป็นมวยขยันเดินขยันเปิดเกมครับหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยเลยนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับแชมป์ร้อยแปดปอนด์ของเวทีมวยราชดำเนินด้วยนะครับสำหรับเพชรหนึ่งนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นสิงห์ดำยุสุราชครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นพี่ครับเป็นมวยฝีมือมวยซ้ายนะครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายครับเตะหนักต่อยแรงหมัดสวนศอกสวนแรงครับจังหวะฝีมือได้เข่าได้เก๋าเกมเลยนะครับสำหรับเจ้าสิงห์ดำนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็สดเจอสดเลยนะครับซ้ายกับขวาครับประเภทจังหวะฝีมือมวยซ้ายเก๋าเกมกระดูกมวยดีเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เจ้าสิงห์ดำนะครับประเภทมวยฟอร์มสดกล้าแลกกล้าบวกหัวจิตหัวใจดีเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เจ้าเพชรหนึ่งนะครับช่วงหลังนี่สดมากด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับเลทเปิดขึ้นมาครับอยู่ที่สิงห์ดำครับเป็นต่อในราคาสิบเก้านะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่สิงห์ดำยุทธสุราชนะครับดูว่ากระดูกมวยการผ่านมวยดูดีกว่านะครับและช่วงหลังในฟอร์มสดด้วยนะครับจังหวะฝีมือได้เขาได้จังหวะฝีมือวงนอกนี่จะดูดีกว่านะครับเป็นมวยซ้ายด้วยนะครับดักเตะดักแทงวงนอกสู้ไม่ได้ก็มีวงในที่เหนียวแน่นนะครับเจ้าเพชรหนึ่งเนี่ยผมมองว่าช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยได้เจอมวยซ้ายอ่ะนะครับเดินเข้ามารวมๆนี่มีโอกาสหลงแข้งออกทะเลได้สูงมากเลย ช่วงหลังนี่สดขึ้นมาก็จริงครับแต่ว่าวันนี้มาเจอจอมเก๋านะครับอย่างเจ้าสิงห์ดำเนี่ยผมมองว่ายังไม่ใช่งานง่ายนะครับเลทสิบเก้าครับชอบไปที่สิงห์ดำยุสุราชครับดูว่ากระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่านะครับสายทั้งแถบครับดูเก๋ากว่าครับวันนี้จะเอาชนะเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการครับเลทสิบเก้าออกชอบไปที่สิงห์ดำยุทธสุราชนะครับ และนี่ก็เป็นเลทราคาต่อรองล่าสุดครับรายการมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกจากสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดครับทางช่องเจ็ด เอช ดี หมายเลขสามสิบห้าครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานเกียรติเพชรเช่นเคยครับวันชกจริงครับคู่มวยหรือว่าเลทราคาต่อรองอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้นะครับยังไงก็ต้องรอวันชกจริงอีกทีหนึ่งนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ